สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC นะครับ ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม เชฟทิป Channel แล้วก็สวัสดีไปทางหน้าเพจ Facebook ด้วยนะครับ เพจเชฟทิปคนเดิม 99 นะครับ EP นี้นะครับ เชฟจะมาดูว่า 2 แสบนะครับ ซึ่งมีอายุครบ 2 ปีในเดือนนี้นะครับ น้องอายุครบ 2 ปี ตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็มาดูกันว่างวดนี้นะครับ 2 แสบของเราจะฉลองด้วยเลข 3 ตัวปังๆ หรือเปล่านะครับ จะลองมาลุ้นให้น้องเสี่ยงทายหมายเลขดูนะครับ หลายๆคนก็คิดถึงนะครับ 2 แสบนะครับ นัวนัวดีเวอร์นะครับ นัวนัวตัวสีดำนะครับ แล้วก็ดีเวอร์ตัว 3 สีนะครับ เมื่อก่อนนี่ จับตัวเลขแม่นมากนะครับ แต่ว่าตั้งแต่มารวยมานะครับ มารวยนะครับ มานี่ก็น้องก็ไม่ค่อยจับเท่าไหร่นะครับ น้องก็ไม่ค่อยจับเลขเท่าไหร่นะครับ มาดูว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของน้องนะครับ ครบรอบ 2 ปี 2 ขวบพอดีนะครับ น้องจะจับเลขให้หรือเปล่านะครับ ถ้าจับเลขอะไรนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ตื่นแล้วด้วย มารวยให้พี่จับก่อนลูก มารวยนะครับ นัวๆนะครับ เมื่อก่อนเคยจับแม่นมากนะครับ มาลุ้นกันครับ ตอนนี้น้องก็อายุ 2 ขวบแล้วนะครับ เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะครับ น้องมีวันเกิดวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับ เอาละครับ จับให้จริงๆด้วยนะครับ จับให้แล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่ 1นะครับ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคมนะครับ โอ้โห ได้หมายเลขสวยซะด้วยนะครับ ได้หมายเลข 9 นะครับ นี่นะครับ ได้หมายเลข 9 สำหรับหมายเลขที่ 1 นะครับ ได้หมายเลข 9 นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะครับ ว่าน้องจะจับให้ หมายเลขต่อไปเป็นหมายเลขอะไรนะครับ เอานัวๆลูก ขอ 3 ตัวปังๆนะ หนูก็มารวยนัวๆไม่ได้จับนานแล้วนะลูก เอามาขอ 3 ตัวปังๆ FC คิดถึงลูก นะครับ โอ้มารวยจับก็ หลายงวดแล้วนะครับ ชอบออกย้อนหลังตลอด โนโนดีเวอร์นะครับดีเวอร์นี่แมว3 สีนะครับ งวดก่อนจับเอาไปให้ 935 539 นะครับ โอ้โห นะครับ 359 นะครับ ที่ ดีเวอร์จับไว้ให้นะครับ โอ้ปรากฏว่า มาออกงวดที่ผ่านมานะครับ งวดก่อนที่จับไม่ออก มาออกงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นผู้มาก่อนการอีกแล้วนะครับ เอามาลูกมา ใครจะจับ ดีเวอร์จะจับไหมลูกอ่ะจับไหม จับไหมครับ อ่ะจับเลยลูกไป อ่ะนัวๆจับเลยลูกอ่ะจับเลยลูก จับเลยครับอ้าวดึงเลยดึงเลยดึงอ้าว มารวยมารวยใจเย็นลูก ให้พี่เขาจับก่อน มารวยใจเย็นลูกให้พี่เขาจับก่อน เรานี่นะนั่นน่ะจะจับแล้วมารวย เดี๋ยวให้ พี่นัวๆจับนะครับให้เสร็จนะครับเหลืออีก2หมายเลขนะครับ อ่ะมาเร็ว นัวๆมาลูกไป จับขออีก2หมายเลขนะลูก มา ดึงดึงเลยลูกดึงเลย ดึงเลย ทำท่าจะดึงแล้วนะครับ นัวๆครับ จับมาให้ FC หน่อยเร็ว FC คิดถึงนะลูก หนูไม่ได้จับเลขนานแล้วลูก มาเร็ว จับให้ FC หน่อยเร็วครบ2ขวบแล้วลูก จับไหมครับ เอาจับนะครับจับจับจับ เอาเลยลูกจับเลย เอาละครับจับแล้วนะครับตึ๊บโอ้โหเอาร่วง ไหนดูซิหมายเลขอะไรเอ่ย ไหนดูซิหมายเลขอะไรนะครับที่จับได้นะครับ อ้าวได้หมายเลข3นะครับ ได้หมายเลข3นะครับที่จับมานะครับนี่นะครับหมายเลข3นะครับ หมายเลข3หรืออาจจะใครชอบเป็น8ก็ได้นะ เพราะ3นี่ก็มักจะแทนด้วย8นะครับ3 98เนาะ98 93เอาแล้วครับจับต่อเลยนะครับ จับต่อเลยได้หมายเลขอะไรเอ่ย ได้ <laughs> หมายเลข5นะครับ โอ้โหถ้าเป็นงวดที่แล้วนี่3ตัวเลยนะนะมา นัวๆ อ้าว นะครับถ้าใครไม่ชอบ3ก็เป็นจัดเป็น8แล้วกัน นะครับ985ไปนะครับหรือใครจะยังตาม3อยู่ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะจับอีก2หมายเลขไหมลูกหรือไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนะครับเดินหันหลังให้แล้ว อ่ะให้มารวยจับหน่อยนะครับมารวยเมื่อกี้ ทำท่าจะจับบนวนอยู่นะครับ จับไหมลูก จับไหม นะครับมารวยนี่ก็ โอ้โหโตขึ้นก็หล่อนะครับ หล่อขึ้นขาวเต็มเลยเอ้าตกใจ เป็นแมวจรนะครับถ้าใครไม่ทราบประวัตินะครับน้องมารวยนี่เป็นแมวจรนะครับ ก็หลายๆคนนี่อาจจะเห็นแล้วนะครับตอนที่เชฟไปพาน้องมานะครับวันแรก โอ้โอ้โอ้จับเลยนี่มารวยเขาต้องจับนี่คาบแล้วอ้าวหลุด เอาเลยลูก ไม่ต้องเอาให้ตรงงวดนะมารวยลูกไม่ต้องเป็นผู้ก่อนการนะลูกนะ ถ้าชอบมาก่อนการมารวยนะครับ จับงวดนี้ออกงวดหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ งวดนี้ขอตรงๆนะลูกนะขอตรงงวดนะลูกไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นผู้มาก่อนการนะลูกนะ เอาละครับคาบแล้วคาบแล้ว พี่ดีเวอร์ก็เป็นผู้มาก่อนการนะครับงวดก่อนจับไว้935 539นะครับปรากฏว่ามาออกงวดที่ผ่านมานะครับ มารวยนี่ก็ชอบมาก่อนการนะครับ เอาขอตรงตรงงวดหน่อยนะลูกนะ เอามันตรงตรงงวดเลยนะลูกไม่ต้องเป็นผู้มาก่อนการนะครับ คาบแล้วนะอ้าวไม่คาบยัง มาแล้ว เอาคาบแล้วเอาคาบแล้วเอานั่นๆๆเอาเดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูก่อนลูกไปเอาละครับอันนี้นะครับคาบแล้วนะครับ เอาคาบไปอีกอันนึง คาบเอาคาบไปไหนเอามานี่ ครับเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้คาบ เลข8ไว้นะครับคาบเลข8ไว้นะครับ เอาละครับเอาคาบต่อเลยนะครับคาบต่อเลยเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับเอาขอดูก่อนลูก ขอดูก่อน ขอดูก่อน มารวยขอดูก่อนลูก ขอดูก่อนครับแป๊บเดียว เงียบเงียบ <laughs> โอ้ยขาดหมดแล้ว หมายเลข9นะครับ8กับ9นะครับเป็น2ตัวแรกนะครับ8กับ9เป็น2ตัวแรกนะครับสำหรับมารวยนะครับ ขออีกหมายหนึ่งหมายเลขลูกจะได้3ตัวบน จะได้เป็น3ตัวบนแล้วมา ไหนตัวไหนคาบเลยลูก คาบเลย คาบเลย อ้าว เขี่ยไว้แล้วนะครับ2อันไหนขอดูหน่อยลูก ขอดูก่อน มารวยเอาละครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ2หมายเลขที่เขี่ยเอาไว้นะครับ เป็นหมายเลข หมายเลข3นะครับ หมายเลข3ก็เป็น893หรือจะเป็น โอ้โหหมายเลข1นะครับ891อ้าวใครชอบ3ก็เอา3เนาะใครชอบ1ก็เอา1นะครับ ก็เป็น893 891จับไหมลูก จับไหมนัว นัวจับอีก2หมายเลขไหมลูกเอา2ตัวล่าง มารวยไม่ยอมให้จับนะครับ มารวยจับอีก ต้อง1หมายเลขนะ อีก1หมายเลขมารวยมาลูกมาอีก1หมายเลขลูกจะได้เป็น2ตัวล่าง อีก1หมายเลขมาเร็ว ตอนนี้มารวยจับอะไร8 9เอาครับเอาหลุด เอา เอา เอาละครับคาบให้แล้วนะครับอีก1หมายเลขนะครับ อีก1หมายเลขนะครับเป็นหมายเลข2นะครับ เป็นหมายเลข2นะครับหมายเลขสุดท้ายนะครับ เป็นหมายเลข2นะครับหมายเลขสุดท้ายนะครับมาสรุปกันหน่อยนะครับ ตัวเลขที่มารวยคาบในวันนี้นะครับมี8 9เป็น2หมายเลขแรกนะครับแล้วก็ครั้งที่3ที่มารวยจับก็คือจับมาพร้อมกันคือหมายเลข3กับหมายเลข1นะครับแล้วก็หมายเลขสุดท้ายที่มารวยจับคือหมายเลข2นะครับ ฉะนั้นแล้วเชฟเลยจับตัวเลขเป็น893 891หรืออาจจะเป็น892นะครับ ส่วน3ตัวล่างเนี่ยอาจจะเป็น32หรือ12นะครับ32หรือ12นะครับถ้าดูจากการจับนะครับ ส่วนนัวๆนะครับจับ935นะครับจะ เพื่อนๆจะเอาเป็น3593หรือว่า8589เป็นตัวแปลงก็ได้นะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆแรงใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สุดท้ายนี้ก็หวังว่าแนวทางข้อมูลตัวเลขนะครับที่น้องมารวยแล้วก็น้องนัวจับให้จะเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับงวดนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ขอบคุณที่ท่านรับชมนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ